รีบเลยนะครับคุณผู้ชมอยู่กับ CHR ตัวท็อปคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid High ปี สองพันสิบแปด นะครับกับราคาค่าตัวของเขาแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณเดือนละ เก้าพัน นะฮะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับภายในเนี่ยเป็นยังไงนะฮะนี่ครับโอ้โหถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับออปชั่นก็จะจัดมาเต็มๆล้นๆนะฮะเบาะเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเขาไปสปาทำความสะอาดให้อยู่นะครับใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับวันนี้เอาตัว CHR รุ่นท็อปสุดมาให้ชมกันนะครับกับสีแดงหลังคาดำคันนี้นะครับเป็น Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับเป็นสองระบบนะคุณผู้ชมจะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับราคาถือว่าคุ้มสุดเลยนะฮะเพราะว่าปกติตัวท็อปสุดเนี่ยผมจะขายอยู่ประมาณ หกแสน กว่านะครับแต่ว่าคันนี้ราคาแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพี่ๆนะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ เก้าพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะคุณผู้ชมคุ้มมากคันนี้นะครับเป็นรถที่เพชรยนต์เนี่ยคัดเข้ามาขายนะครับรถเกรด A รับประกันให้นะฮะว่าคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาใครที่หา CHR ตัวท็อปสุดไว้ใช้งานและคันนี้ได้เป็นสีแดงหลังคาดำไปใช้งานด้วยคันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งภายในภายนอกแล้วก็โครงสร้างกันรอบคันนะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับนี่ฮะไฟหน้านะครับส่องสว่างแบบนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะไฟหน้าสามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับด้านหน้านะครับยังให้ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียน แปดกคห้าหกเก้าเก้า นะครับแคปไว้นะครับใครที่สนใจคันนี้และโทรมาปรึกษาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก ติดต่อท็อปเพชรยนต์ได้เลยนะครับที่ปรึกษาการขายประจำการอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมินบุรีกรุงเทพนะครับหากพี่ๆท่านไหนอยู่ใกล้ๆนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับหรือมาดูสภาพรถตัวจริงได้เลยนะครับหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับต่างจังหวัดเนี่ยผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะครับมีเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยไม่ต้องยุ่งยากในการวิ่งเซ็นเอกสารนะครับมาทีเดียวก็คือวันรับรถรอผลอนุมัติได้เลยนะครับ สำหรับฝากระโปรงหน้านะครับเหลี่ยมสันต่างๆผิวพรรณบอดี้เงางามสุดๆเลยคันนี้เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับและเป็นระบบไฮบริดด้วยนะครับ Toyota เขาเคลมไว้รับประกันให้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากขับขี่ทางไกล ขับขี่ในเมืองก็ตอบโจทย์สะดวกสบายนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ถึง สอง จุดนะครับสำหรับเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางนะฮะ บริเวณซุ้มโป่งล้อนะครับก็แน่นๆชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับนี่เหลี่ยมสันต่างๆ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับผิวพรรณ body ด้านข้างไม่มีรอยขูดขีดนะฮะนี่ครับโลโก้ไฮบริดอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะฮะใหม่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็กระจกนะครับด้านหน้านะแท้ part เดิมนะครับมีสติ๊กเกอร์คำเตือนมาให้ด้วยนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับด้านบนได้เป็นหลังคาสีดำนะครับสื่อถึงความเป็นตัวท็อปนั่นเองนะฮะคันนี้สีแดง สีแดงดำนะครับ สำหรับกระจกด้านข้างนะครับปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะนี่นะสวยงามมากๆเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ blind spot มาให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับนี่โอ้โห เหลี่ยมสันนะพี่ๆดูดิ ลากยาวนะครับจากด้านหน้าไปด้านหลังเลยถือว่าสวยงามมากนะฮะไม่มีรอยบุบไม่มีการชนด้านข้างมาแน่นอนนะครับ ถัดมาที่ตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับนี่สีดำแบบนี้เลยนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะโตโยต้านะครับรัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์นะฮะนี่ยางแพงด้วยนะครับยางกู๊ดเยียร์แล้วก็ดอกยางลึกๆแบบนี้ใหม่ๆใช้งานได้อีกหลายปีนะครับเอาไปใช้งานต่อกันได้นะครับสิบปีสิบห้าปีเลยโช้คอัพเดิมแท้นะครับจากโรงงานนี่มี mark แต้ม คิว ซี มาให้ด้วยนะครับก็ไม่มีประวัติจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับยังสปาไม่เสร็จนะฮะนี่พี่ๆก็จะเห็นจากที่เขาจะถอดเบาะฝั่งคนขับนะครับเขาไปทำความสะอาดทั้งภายในภายนอกแล้วก็ช่วงล่างต่างๆให้รอบคันนะครับมีช่างมาตรวจรถให้นะครับครอบคลุมถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดกันรอบคันเลยไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าพี่ๆเอ่อเอาไปใช้งานซื้อไปแล้วเนี่ยใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนของเรามีรับประกันต่างๆครบคันนะครับ ดีกว่าไปซื้อพวกรถบ้านทั่วไปนะฮะอ่ะคิ้วกันสาดนี่ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกทุกบานก็ part เดิมมาพร้อมเซ็นเซอร์ auto alarm นะครับนี่ นะกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้โอ้โหสะท้อนแบบนี้นะรอบคันนะครับสำหรับไฟท้ายนะครับได้เป็นรูปตัว C แบบนี้ แอล อี ดี Light Guiding นะครับนะมีไฟตัดหมอกด้านหลังให้ด้วยนะฮะโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะฮะแต่งมาแบบท่อคู่นะชมสเกิร์ตสกงสเกิร์ตนะครับติดให้รอบคันนะครับ โอ้โห แต่งมาเต็มนะฮะนี่กระจกด้านหลังนะครับก็ part เดิมนะฮะชุดแต่งเนี่ยของแท้จากโรงงานหมดเลยนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ต่างๆนะฮะ ไล่ฟ้ามาชัดแบบนี้ครับสำหรับกระจกด้านหลังนะครับแล้วก็มีไฟเบรกตัวที่สามมาให้ตรงนี้นะฮะ เสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับยังมีกล้องหลังกล้องถอยกล้องมองขณะถอยจอดมาให้นะฮะก็สะดวกสบายในการถอยจอดเข้าซองในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ถึงสองจุดแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับไฟท้ายโชว์แบบนี้ก็สวยงามเลยนะฮะ เปิดด้านหลังให้ดูนะครับนี่ฮะมีแผ่นรองยางใหม่ๆให้ด้วยนะครับสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใส่ของไม่พอเนี่ยสามารถพับเบาะด้านหลังพับเก็บได้ด้วย <coughs> ขออภัยนะครับพับเก็บได้ด้วยนะครับเป็นรถ crossover นะครับอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับใช้งานดีครับสำหรับตัว CHR นะครับนี่ฮะน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีร่องรอยประแจขันไขขยับนะครับบริเวณรางน้ำนะฮะยังเห็นรอยสปอตชัดเจนนะครับแล้วก็โช้คค้ำฝาท้ายนะครับใช้งานได้ปกตินะฝาท้ายเดิมนะครับยังเห็นรอยสปอตเป็นอาร์คแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนมาไม่มีพ่นสีมาแน่นอนนะครับสบายใจได้นะคันนี้เดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะครับใครอยากได้คันนี้รีบเลยนะครับก่อนที่จะติดจองเอานะตัวท็อปสุดนะครับตอนนี้มีอยู่สองคันอีกคันนึงเนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าราคาก็สูงกว่ากันประมาณ หนึ่งแสน บาทนะฮะประมาณขายอยู่ หกแสน กว่าๆนะครับคันนี้ราคาดีสุดแล้วแต่ได้เป็นรุ่นท็อปสุดไปใช้งานผมแนะนำเลยนะครับนะคันที่ผมคัดมาถ่ายให้ดูนะครับต้องเด็ดจริงๆนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูกันที่โครงสร้างกันนะครับว่ากระดูกงูตะเข็บเม็ดอาร์คเป็นยังไงนะครับนี่ฮะ บริเวณเลือกตัวยูนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะตรงนี้เนี่ยปลอมแปลงไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าชนฝั่งนี้มาหรืออะไรมาเนี่ยนะตรงนี้เขาจะเบี้ยวไปเลยนะครับนี่ฮะชมสปอตเม็ดอาร์คนะครับเรียงสวยเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะ เดิมแท้ทุกจุดนะครับไม่มีตัดต่อตัวรถนะครับไม่มีดัดแปลงมานะครับหากตรวจพบเนี่ยเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสบายใจได้นะครับเราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับของเพชรยนต์นะมีรางวัลการันตีเรื่องคุณภาพรถนะครับเพิ่งได้รับรางวัลมานะครับ Champion of the Year ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีล่าสุดผมจะพูดทุกคลิปเลยเพราะว่าผมภูมิใจมากรางวัลนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับแข่งกับดีลเลอร์ สามพัน แห่งทั่วประเทศที่ขายรถมือสองเราได้อันดับหนึ่งมานะครับ บริเวณหัวน็อตนะเสาบีนะครับก็ไม่มีร่องรอยประแจนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับไม่มีรอยแกะแงะนะครับนี่ฮะพาเช็คกันรอบคันเลยนะครับสำหรับรถมือสองที่เพชรยนต์นะยินดีให้ตรวจสอบนะฮะตรวจสอบได้นะครับประวัติต่างๆนะชัดเจนทุกอย่างนะครับมีประวัติศูนย์นะครับสามารถเอาทะเบียนไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้นะครับของเรารับซื้อเข้ามานะครับเป็นรถที่ มีแต่รถเกรด A นะครับเราจะไม่เอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับ อ่านี่ฮะสปอตไม่นานนะครับเรียงสวยแบบนี้เลยฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ โอ้โหจริงๆเนี่ยบอสเขาไม่ให้แกะให้ดูนะครับแต่ว่า เพื่อความโปร่งใสนะครับผมแกะให้ลูกค้าดูทุกคลิปทุกคันนะครับเพราะว่านโยบายบอสเนี่ยเขาห้ามแกะนะครับนี่ฮะชมนะครับรอยครีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับแสดงว่าเดิมแท้นะครับไม่มีพ่นสีทำสีมานะครับถ้าหากว่ารอยครีบระบบตรงนี้มีสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยต้องพ่นสีหรือว่าเป็นอะไรมาแน่นอน นะฮะ ยังไม่จบครับดูฝั่งนี้กันต่อนะครับนะก็เวลาเราเช็ครถมือสองนะครับก็ต้องดูให้รอบคันนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับนี่ฮะชมสปอตเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายมือนะครับก็ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะเดิมๆนะครับ ใครอยากได้คันนี้อย่าลืมนะครับรีบติดต่อโทรปรึกษาก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรืออะไรต่างๆนะครับใครไม่ชัวร์เรื่องเครดงเครดิตของตัวเองนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้ขอแค่อย่างเดียวนะฮะขอคนที่ไม่ติดเครดิตบูโรเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าติดแบ็คลิสต์เครดิตบูโรอะไรมานะครับซื้อรถไม่ได้นะพี่นะต้องซื้อสดอย่างเดียวนะครับ อ่ะนี่ครับสปอร์ตเมนดาร์นะครับบานสุดท้ายนะครับนี่ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยทุกจุดนะครับสบายใจได้นะครับผมเนี่ยเช็คให้รอบคันเลยนะครับประกอบการตัดสินใจของพี่ๆนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นแค่ในคลิปใช่ไหมนะผมต้องรีวิวแบบละเอียดนะครับนะเพราะว่าบางคนลูกค้าผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับยังไม่ได้เห็นรถเลยนะครับมาอีกทีวันรับรถเลยเนี่ยก็ต้องเอ่อทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับในเพชรยนต์ของเราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ อาแผ่นเพลทนะครับก็ไม่มีร่องรอยการแกะแงะนะครับคันนี้ผลิตเดือน October ก็คือเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะครับตกตรงเล่มแน่นอนนะฮะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ โอเคนะพาเช็คโครงสร้างกันรอบคันแล้วสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด Hybrid High คันนี้ยังว่างอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเนื่องจากเป็นตัวท็อปสุดนะมาไวไปไวฮะพี่ๆคนหาค่อนข้างเยอะเลยสำหรับ crossover รุ่นนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจรีบติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือว่าจะ Add Line ไอ ดี ก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับนะ Contact ด้านล่างมุมขวาเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงออปชันภายในนะครับว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับไปต่อกันเลยนะฮะ สำหรับตัวเบาะนะครับ ฝั่งคนขับนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเขาเอาไปสปาทำความสะอาดปรับสภาพใหม่ให้ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเขาเอามาติดนะครับนะเขาเอาไปทำอยู่นะครับเบาะนะครับได้มาเป็นเบาะหนังสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยเป็นสีดำนะครับก็ ปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะเนี่ยฝั่งคนขับเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction แล้วก็ให้ cruise control มาด้วยคันนี้มี Adaptive Cruise Control ให้นะครับแล้วก็ปุ่ม Push Start อยู่ด้านขวามือนะครับนี่คันนี้มีออโต้ไฟสูงให้ด้วยนะฮะแล้วก็เปิดฝาน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าพาเช็คด้านล่างกันหน่อยนะครับนี่ฮะก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวน้ำท่วมค่อนข้างเยอะเลยคันนี้ไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับก็ไม่มีประวัติการจมน้ำมาแน่นอนนะครับสำหรับแผงควบคุมนะครับฝั่งคนขับเนี่ยก็ กระจกนะครับออโต้ทั้งสี่บานเลยมี central lock ให้นะครับแล้วก็กระจกข้างเนี่ยสามารถตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะฮะเวลาเราเปิดปิดล็อกรถนะฮะกระจกก็จะพับเก็บเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับวัสดุต่างๆสวยงามนะครับไม่มีรอยขูดขีดนะครับดีไซน์ของตัว CHR เนี่ยเขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับพี่ๆจะสังเกตจากตัวเนี่ย นะฮะเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่ตรงดีไซน์ด้านบนนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยบริเวณตัวเบาะก็มีนะครับ อ่าคันนี้ผมสตาร์ทไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรผมขออนุญาตเบาแอร์นิดหนึ่งนะฮะ มาพร้อมจอเครื่องเสียงนะครับระบบทัชสกรีนนะครับสามารถฟังเพลงได้นะครับฟังวิทยุได้ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้หมดเลยนะฮะยังไม่พอครับนี่ผมใส่เกียร์ อาร์ ให้ดูเกียร์ถอยหลังนะครับมีเซ็นเซอร์เตือนให้นะครับด้านหลังนะฮะเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางแล้วก็เส้นกะระยะต่างๆมีให้ครบนะกล้องมองขณะถอยจอดมีให้ครบนะฮะเวลาเราถอยจอดในสถานที่ต่างพื้นที่แคบก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับถัดลงมานะจะเป็นระบบแอร์นะครับคันนี้เป็นระบบแอร์ออโต้ Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับแล้วก็มีตัวกรองอากาศ nanoe มาให้ด้วยนะครับนะช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างระบาดเลยนะครับเวลาเราใช้เข้ามาในตัวรถนะครับก็จะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับนี่ฮะชมคอนโซลด้านหน้านะครับใหญ่ๆแบบนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ด้านล่างนะครับยังไม่พอฮะมีที่วางแก้วให้แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ Parking Brake เบรกมือไฟฟ้ามีให้ตรงนี้นะครับ อี วี Mode แล้วก็ Auto Brake Hold Traction Control การเลื่อนการถลายมีให้เล่นตรงกลางแบบนี้เลยนะครับมีที่วางแก้วให้อีกหนึ่งจุดนะรวมเป็นสองจุดนะตรงกลางเนี่ยเขาตกแต่งมาด้วยสีดำ Piano Black นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองนะฮะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เขาต้องเอาไปทำอีกนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับเนี่ยรอยแตกตรงนี้นะครับเขาต้องเอาไปทำเอ่อทำให้แล้วก็เก็บงานให้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะผมรีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับตรงไหนแปลกๆเนี่ยผมผมถ่ายให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวช่างเขาทำได้นะครับเขาปรับสภาพได้นะครับอ่ะที่พักแขนนะครับตรงกลางเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้นะฮะสามารถใส่ของเก็บของได้นะครับแล้วก็มีรูเสียบชาร์จ power outlet ให้อีกหนึ่งจุดนะฮะ ถัดขึ้นไปด้านบนนะครับจะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ Adaptive Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟอ่านหนังสือนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะฮะแอร์แบ็กคันนี้ให้เจ็ดใบนะครับแล้วก็มีกระจกด้านหน้าด้วยมีไฟเปิดให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งหรือฝั่งคนขับนะครับดีทรงดีไซน์ของเขานี่ดูดิฮะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนนั่งนะฮะก็ใหม่ๆตึงๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคันนี้นะครับ CHR Hybrid High ตัวท็อปสุดนะครับกับราคาค่าตัวต้องบอกคุ้มมาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับด้านหลังนะฮะนี่ฮะเป็นสภาพเบาะนะครับห้องผู้โดยสารนะสามารถพับเก็บได้นะครับเป็นเบาะหนังนะฮะสภาพใหม่ๆแบบนี้ยังไม่สปาใดๆนะครับเดี๋ยวเขาต้องเอาไปสปาเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดทั้งคันนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะปรับสภาพเสร็จพร้อมขายแล้วเนี่ยน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนเราทำให้นะครับป้ายแดงออกมายังไงเราทำให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ บริเวณห้องผู้โดยสารนะครับมีที่วางแก้วให้ถึงสองจุดซ้ายขวานะครับพาเช็คออปชั่นกันรอบคันแล้วสำหรับตัวท็อปสุดคันนี้หากพี่ๆสนใจนะครับรีบติดต่อมา ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับยินดีให้คำปรึกษามากๆเลยนะครับสำหรับ CHR เนี่ยนานๆเข้ามาทีนะตัว Hybrid High มีแค่สองคันเท่านั้นเลือกเอานะฮะว่าพี่ๆจะได้อยากได้ปีไหนถ้าเกิดปียี่สิบเนี่ย หกแสนกว่านะครับคันนี้ได้ปีสิบแปดนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น นะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ อ่ะข้อดีนะของการที่เขาถอดเบาะไปนะพี่ๆจะได้เห็นโครงสร้างนะครับว่าคันนี้เนี่ยเดิมแล้วก็ไม่มีการตัดต่อตัวรถมาแน่นอนนะครับ อ่ะมาต่อกันเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะฮะระบบเครื่องยนต์เป็นระบบไฮบริดนะครับเบนซินนะครับตัดสลับกับไฟฟ้าทำงานควบคู่กันนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะสำหรับตัวระบบไฮบริดนะครับ ห้องเครื่องนะฮะสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันซึมไม่มีรอยคราบน้ำมันเกาะติดออกมาจากตัวน็อตแต่อย่างใดนะครับระบบของเหลวนะครับก่อนปล่อยรถเนี่ยช่างเขาจะเปลี่ยนให้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำเกียร์หล่อเย็นเช็คแบตเตอรี่เช็คระบบไฟเช็คระบบเครื่องยนต์ให้หมดพี่ๆตอนนี้เนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะเงียบมากนะครับเขาจะตัดเป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะทำงานควบคู่กันนะครับเวลาเขาตัดเป็นระบบเครื่องยนต์แล้วเนี่ยก็จะเสียงดังขึ้นมานิดนึงนิดเดียวนะครับไม่ดังมากนะฮะระบบเบรกต่างๆนะครับมีให้ครบนะฮะเบรก เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก บี เอ เสริมแรง เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบเลยนะครับ ก็บริเวณคานหน้านะครับพลาสติกต่างๆนะครับนี่ นะคานหน้านะครับไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปลักษณ์นะครับไม่มีชนมาแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับถ้าชนมาเนี่ยเราไม่รับเข้ามาขายเลยนะครับ บริเวณหัวกะโหลกนะฮะยังเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้เรียงเป็นเม็ดเลยนะครับก็ฝาหน้านะครับไม่มีร่องรอยประแจขันไขขยับนะครับลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนแล้วก็มีสติกเกอร์นะฮะคำเตือนต่างๆให้อยู่ครบเลยคันนี้นะครับไม่มีเปลี่ยนฝาหน้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็รูระบายอากาศกลมสวยนะครับลอนต่างๆนะฮะโอ้ชัดเจนสวยงามนะครับคันนี้ Hybrid High นะตัวท็อปสุดนะครับนี่ไม่มีเปลี่ยนมานะครับมีตาปั๊มโตโยต้าให้นะครับแล้วก็ไม่มีร่องรอยประแจนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะฮะรีบติดต่อมา ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับยินดีให้บริการเลยนะฮะสามารถเข้ามาทดลองขับหรือว่ามาดูรถตัวจริงคันนี้ได้นะครับ ใครที่อยากได้คันนี้นะครับขอคนที่มีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดรถนะครับอย่างคันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ เก้าพัน นะเก้าพัน กว่านะครับคนที่มีรายได้นะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยเอกสารการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะครับบางคนเนี่ยถ้าเครดิตดีนะขอแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะเราสามารถออกรถให้ลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะใครที่สนใจรีบติดต่อมาเลยก่อนที่คันนี้จะติดจองเอานะครับแล้วก็ผม warranty ให้นะครับมี warranty ของทางเพชรยนต์ให้นะครับซื้อรถไปนะครับดูแล ดูแลต่อเนื่องแน่นอนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top เอ่อ SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ